สวัสดีครับ ท่าน เพื่อนๆที่รักทุกท่านวันนี้ผมจะพาท่านมากราบสักการะ เสาหลักเมืองน่านนะครับหรือศาลหลักเมืองน่าน ท่านดูเป็นความสวยมากเลยนะครับเหมือนวัดร่องขุ่นเลยสีขาวทั้งหลัง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรจะมากราบ ไหว้กันนะครับ เรามาเมืองน่านเราก็ต้องมาไหว้กันนะครับ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าข้าราชการผู้ใหญ่ถ้ามาที่นี่ก็ต้องมากราบไหว้ที่นี่อยู่นะครับ ท่านดูที่มีความงดงามทีเดียว และผมให้ท่านดูรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะเวลาผม พอดีมาแวะแบบ มาดูแบบเร็วๆเลยนะครับท่านดูนี่คือพระแม่กวนอิมครับพระแม่กวนอิม ตำหนักพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับ แล้วดูสิครับ สวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้างในไปไหว้นะครับ ตรงนี้ก็ ท่านดู ศาลหลักเมืองน่านศาล อะไรอย่างเงี้ยนะครับสวยทีเดียวเลยครับท่านดู แล้วตรงนี้ก็คือ ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมเห็นไหมครับท้าวเวสสุวรรณก็งามนะครับ ดูกับสวยทีเดียวเลยเรามาไหว้เพราะตอนนี้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนนับถือกันมากนะครับ น่าท่านดูเดี๋ยวผมจะเข้าไปชมข้างในนิดหนึ่ง เป็นการ ดูชมสวยๆงามเลยอันนี้คือเสาหลักเมืองนะครับ เห็นไหมครับท่านดู สวยทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับท่านครับตรงนี้คือ ในบริเวณศาลหลักเมืองน่านนะครับผมขอคารวะครับ3ทีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา ทุกท่านชมนะครับมีความงดงามทีเดียวเขาทำพิธีอะไรกันนะครับ เห็นไหมครับผมขออนุญาตท่านแล้วก็ คงจะ ได้นะครับสวยมากเลยนะครับท่านครับ ไหว้แล้วก็มีความ เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับผมเข้ามาในม่านนะครับท่านดูสิครับ สุดยอดเลยครับ เราได้ชมอะไรดีๆ ก็ดีนะครับ โอเคนะครับ นี่ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตก ช่างมีความงดงามอย่างยิ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดู ช้างนะครับช้างไปดูช้างกัน เดี๋ยวดูช้างนะครับ เห็นไหมครับช้างตัวใหญ่ๆนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็ มีคนมากราบไหว้กัน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการย้ายตำแหน่งมาก็มากราบไหว้ที่นี่นะครับ โอเคครับนี่อยู่ตัวเมืองน่านเลยนะครับ และนี่ก็กำลัง ซื้อวัตถุบูชาอ๋อไม่ใช่เช่าวัตถุบูชาลอตเตอรี่นะครับแหมผมดูผิดไป โอเคนะครับ เสาหลักเมืองน่านนะครับโอเคครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมถ่ายเก็บภาพ เล็กๆน้อยๆนิดหนึ่งเพื่อให้ท่านได้ดูนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ